ตึงมากครับ ปวดหัวไหล่นะครับ ตีแบดเยอะ วิดพื้น ยกดัมเบล <laughs> ครับ ทำแบบนี้เพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายนะครับ มันปวดมากเลยนะครับ เหมือนมีอะไรแบบมาดูดไว้ ตึงมาก แต่พอเคลื่อนแล้วมันก็แบบเบาๆ เหมือนแบบเป็นความเจ็บปวดที่มันดีอะครับ พอเดี๋ยวเอาแก้วออกมันก็จะคลายออก โอ้ ตึงมากเลยนะฮะ โอ้โห ปวดบึบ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 เลยนะครับ ที่หัวไหล่ หน้าแขน หน้าไหล่ เดี๋ยวเอาออกดู โอ้ <laughs> สีไม่ค่อยเข้มนะ ปกติสีเข้มกว่านี้ ถ้าตีแบด ช่วงนี้ก็พยายามตีแบดลดลงแล้ว สีมันเลยไม่ม่วง ถ้าตีแบดหนักๆ ช่วงเดือน 2 เดือนก่อนนี่จะม่วงเลยนะครับ ตรงบริเวณที่ครอบ โอ้ อันนี้ดำอยู่ โอ้ เนี่ย พอปล่อยออกแล้วแบบ นี่ครับ การมูฟเมนต์เนี่ย โอ้โห เบาเลยครับ เพิ่มองศาได้ดีเลยครับ เนี่ย เมื่อกี้ยังแบบตึงๆ ขัดๆ อยู่เลย พอปล่อยออกแล้วก็สบาย เนี่ยครับ โล่งเลยครับ เห็นผลชัดเจนครับว่ากล้ามเนื้อบริเวณที่ครอบหรือกรอกเลือดไปนี่มันจะเบาขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่เคยกรอกเลือดมาแล้ว คือจุดเข็มที่สะกิดเอาเลือดเสียออกนะครับ มันเลยเป็นจุดดำๆ พวกนี้ก็จะหาย หายนานอยู่ไอ้จุดดำๆ แต่ถ้าไม่ครอบมันก็ไม่เห็น แต่ถ้าเราครอบมันจะเห็นเป็นจุดดำๆ นี่ก็ทำทางหลังนะครับ ผมทำทุกอาทิตย์นะครับ ทำทุกอาทิตย์ พอเล่นกีฬา รักษาคนไข้ใช้กล้ามเนื้อนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ ทำทุกอาทิตย์ได้นะครับ ผมทำได้เรื่อยๆ แต่ก่อนเวลาทำแรกๆ สีมันก็จะคล้ำจะดำ พอทำไปบ่อยๆ สีมันก็ไม่ค่อยม่วง ไม่ค่อยดำ จะเป็นแค่แดงละเรื่อละเรื่อ แต่จุดที่เป็นจุดๆ ดำๆ นี่เป็นจุดที่เรากรอกเลือด ใช้เข็มสะกิดเอาเลือดเสียออกนะครับ เพื่อให้มันสร้างมาใหม่ นี่ อันนี้พอทำเสร็จก็เบาแล้ว ยกแขนอะไรได้ง่าย องศาแขน อาการปวดลดลง โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผม หมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบล